สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านเรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนล นะคะนี่วันนี้แม่น้องก้อยก็จะตำมะละกอนะคะ เอฟ ซี เนี่ย ขั้นตอนแรกเราก็สับสับสับนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่คือ ตำใส่กระถิน นี่ค่ะ เอฟ ซี ตำใส่กระถินนะคะเนี่ยกระถินก็แกะไว้แล้วแล้วเราก็จะสับสับสับเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะว่าใครเป็นคนตำวันนี้เนาะ ตำมื้อค่ำนะคะ เอฟ ซี เนาะ จะเป็นตำมะละกอเราก็จะสับเอาเนาะ นี่ โอ้วันนี้พ่อน้องก้อย ขึ้นเขาเนาะยังไม่ลงมาเลยนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าน้องหมาลงมาแล้วเนาะแต่คนยังไม่ถึงบ้านนะคะ เอฟ ซี เนาะ เราก็จะตำมะละกอ เราก็จะตำกินไม่เยอะนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่โอ้ได้ยินเสียงพ่อน้องก้อยแล้วนู่นอยู่บ้าน แม่น้องมาต่อยเนาะ
เอาดีๆคืออยู่บ้านช่างพงนะคะ สวัสดีค่ะเอฟ
จะตำมาเยอะ
ซี
ตำเยอะเรากินไม่หมดเนาะเราก็จะตำพอดีกินนะคะ เอฟซีเนี่ย
แกะยังไงนะ
ตำใส่เม็ดกระถินแล้วก็หมักกอกนะคะ เอฟ ซี เป็นส้ม
อันนี้คือหอยแครงนะคะ หนูเกือบจะพูดว่าหอยแมลงภู่ สวัสดีค่ะ
เนี่ย คนตำ ไม่รู้เป็นใครก็ไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าใครจะเป็นคนตำมะละกอวันเนี้ย
เดี๋ยวจะเฉลยใช่ไหมคะตอนตำ
ใช่
หนูเดาว่าไม่ใช่หนูชัวร์เลยค่ะ
ใครเหรอ
ก็ต้องเป็นคุณแม่ชัวร์
น่าจะเป็นพ่อเนาะ พ่อน้องก้อยตำมะละกออร่อย
อืม
ทำกับข้าวก็อร่อย
แต่บางครั้งถ้าเกิดไม่ใช่คุณพ่อล่ะคะ
แม่ทำไม่อร่อยเท่าพ่อ
อย่าพูดแค่แม่เลยหนูยังทำไม่เป็นเลย ทำเป็นข้าวต้มยำ ปลาหมึก
แล้วก็จะตำเอา ไม่เยอะ ตำพอดีกิน ตำเยอะกินไม่หมด
เดี๋ยวพ่อก็จะพูดว่า ตำเยอะเดี๋ยวก็กินไม่หมด เสียดายเสียดายของ โอ้ เอามาเลย
ได้เยอะแล้วแล้วเราก็พอ กลัวกินไม่หมดเนาะ อืม พอแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ ตำเยอะกลัวกินไม่หมด แล้วเราก็ใส่เม็ดกระถินลงไป ใส่เยอะๆมันถึงจะอร่อยนะคะ เอฟ ซี ใส่เม็ดกระถิน
อร่อยบ้านพวก บ้านเราเรียกว่าแซ่บหลาย อร่อยแปลว่าอร่อยมากนะคะ
อืม
โอ้เหมือนหอยมันสุกเลยนะแม่ ยาวยาว
แล้วก็เอาไปทิ้ง
เม็ดมันกันยินอยู่
ไปค่ะตำมะละกอค่ะ เอฟ ซี นี่ เม็ดกระถินเยอะแยะ มาค่ะ ลูกชิ้น ไม่เห็น เนี่ยเราก็ตำพริกนะคะตำมะละกอ สับเสร็จแล้วเราก็จะตำมะละกอ ตำพริก ใส่กระเทียม เอามีดแม่ล่ะเอามีดมาให้แม่หน่อยสิ ทีนี้เราก็นี่คือ
เดี๋ยวเอาไม่ดีค่ะ
นี่คือมะกอกนะคะ เอฟ ซี เนาะเราจะใส่ เอาเป็นส้ม แม่น้องก้อยไม่ชอบมะเขือเทศ แม่น้องก้อยชอบ ใส่มะกอกนะคะมะกอกนี่ก็เก็บอยู่บนเขานะคะ เอฟ ซี เนาะ เก็บมาแต่ไร่ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่นี่ กระถิน เส้นมะละกอ ทีนี้ก็เราก็ใส่ผงนัว เขาเรียกว่าใส่ใส่เยอะ ใส่เยอะๆมันถึงจะอร่อย นี่ ทีนี้เราก็ใส่ น้ำปลาร้านะคะ เอฟ ซี เนี่ย ปลาร้า ทีนี้เราก็ตำนะคะ เอฟ ซี ตำแล้วก็โยกๆนะคะ วันนี้แม่น้องก้อยเป็นแม่ครัวนะคะ เอฟ ซี เนี่ย เพราะว่าพ่อน้องก้อยเพิ่งจะกลับมาถึงบ้านนะคะ เอฟ ซี เนี่ย โอ้แต่ก็น่ากินนะ แม่น้องก้อยตำน่ะ อร่อยเหมือนกัน แม่น้องก้อยตำแบบ ไม่ต้องชิมนะคะ เอฟ ซี อืม อร่อย สุดฝีมือ เดี๋ยวก็ดูนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวก่อนสิน้องก้อยเนี่ย เดี๋ยวแม่จะเทให้ดูเลยนะคะ เอฟ ซี โอ้ตอนสับได้นิดเดียว พอตำแล้วเนาะใส่เครื่องได้เยอะมาก นี่ นี่กับข้าวของเราน้องก้อย นี่ค่ะ มาดูหน้าตาของมันนะคะเนี่ย โอ้ น่ากินมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ย ดูค่ะ น้องก้อยทอดไข่นะคะ เอฟ ซี เนี่ย โอ้ เชฟตัวจิ๋วนะคะ เอฟ ซี เนี่ย น้องก้อยทอดกินไข่เองนะคะ เอฟ ซี นี่ มาค่ะ มาทานข้าวมื้อค่ำเนาะนี่
มาครับพี่ซี
เมนู นี่กับข้าวของเรา
สวัสดีครับ
อันนี้ต้มเครื่องในบัว อันนี้ ตำมะละกอ แจ่วหัวโปก มีส้มแหนมด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะเนี่ย นี่ มาเด้อ มาทานข้าวมื้อค่ำด้วยกัน อ่ะพ่อน้องก้อย
มาครับพี่ซี สวัสดีครับ มาทานข้าวด้วยกันเนาะ
พ่อน้องก้อยก็เพิ่งมาถึงเนาะ
เพิ่งมาจากเขาเนาะลงมาจากเขาเนาะพี่ซี
อืม
มาถึงก็แม่น้องก้อยก็ทำกับข้าวรอละ มาทานข้าวเลยกัน ตำมะละกอนะครับพี่ซี
โอ้ คำโตมาก พอน้องก้อยกิน
อืม
เป็นยังไง
อร่อย
อร่อย <laughs> แม่น้องก้อยตำอร่อย หน้าตาก็น่ากินเนาะเนี่ย ขนาดยังไม่ได้กินยังว่าอร่อยแล้ว เนี่ย มาเด้อค่ะ เอฟ ซี มาทานข้าว ส่วนน้องก้อยก็ทอดไข่เนาะ นู่นยังไม่เสร็จเลย เนี่ย อร่อยไหมพ่อ ใช่จานไข่ฮะ อืม
มาครับ
ทำมะละกอ ตอนค่ำก็อร่อยเนาะ
ใครไปตำพริกให้ ต้มเจ้าซื้อบ่
ของยาย
โอ้แสดงว่ายายเป็นคนทำ
ใช่ ว่าจะทำกิน กันใน <coughs> ไหนน้องก้อยทอดไข่น้องก้อยมาดูสิ โอ้ น้องก้อยทอดไข่ทอดพริกหยวก ไปทานข้าวอ้าวสวัสดีค่ะน้องก้อย
สวัสดีค่ะ
อ่ะพ่อจบคลิปให้หน่อยทีนี้
ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ